สวัสดีจ้า วันนี้ป้าผัดนุก็มาทำคลิปวิดีโอต่อจากวันนั้นนะคะ นี่นะคะ พุดดิ้งของป้าก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ย ป้าก็จะเอามานั่งกินกับน้ำขิงนะคะ นี่เลยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนี่ย จะตัดให้ดู มันก็จะเด้งๆแบบนี้ จะเป็นแบบนี้เลย แต่ป้าเอาออกมาเดียวนะ เก็บแช่ตู้ไว้อีก มาทำกันนะจ๊ะเพื่อนๆ ตอนแรกป้าคิดว่ามันจะออกมาหน้าตาไม่สวย สวยมากดูสิ ไม่เละด้วยนะ แล้วก็ไม่แข็ง เด้งดีจัง นี่ก็เป็นน้ำขิงของป้า เอามาดื่มคู่กับพุดดิ้งตัวเนี้ย เยี่ยมมากเลยแหละ จะบอกให้ จะกินน้ำร้อนทุกวัน ป้องกันโรค โรควิกฤต ต้องกินป้องกันไว้ก่อน ยังไงก็ทำตามป้านะจ๊ะเนี่ย ดูสิ สวยงาม ตามท้องเรื่อง สวยงาม <laughs> อร่อย พระราม 9 พระราม 8 แหละ <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามป้าด้วยนะจ๊ะ